มีอาการปวดนะคะ ปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้างอะค่ะ ตอนแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นอะไรน่าจะเป็นเหมือนเส้นเอ็นอักเสบหรือเปล่านะคะแต่พอนานเข้านานเข้ามันรู้สึกเหมือนมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ข้างในค่ะแล้วก็เริ่มปวดมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยแบบโอ้โหทนไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ใช่ปวดเฉพาะเข่าอย่างเดียวนะคะ ข้อแขนข้อศอกนะคะ แล้วก็ตรงข้อต่อต่างๆในร่างกายเนี่ยก็รู้สึกปวดไปด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ก็อันดับแรกคือเปลี่ยนรองเท้าส้นสูงก่อนไม่ใส่นะคะ ก็คิดว่าตัวเองอาจจะใส่ส้นสูงมากเกินไป ปรากฏว่าทนไม่ไหวค่ะ ปวดมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มีเพื่อนมาแนะนำนะให้ทานตัวผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับระบบกระดูกค่ะ เขาบอกว่าต้องให้ทานแบบผงก่อนนะ แบบผงก่อน ก็เลยลองทานไป2กล่องก่อน แล้วก็ มาเปลี่ยนจากแบบผง พอเริ่มทานจากตัวผงเนี่ยค่ะ ทานตัวผงไปกล่องแรกแล้วเริ่มรู้สึกแล้วว่าอาการที่เราปวดอะตอนแรกๆล่ะมันเหมือนมันจะดันความปวดขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ทนนะคะ ทนให้มันแบบ ปรับสภาพมันนะคะพอไปทานเริ่มเข้ากล่องที่2อาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบเม็ด ตอนนี้ทานแบบเม็ดอยู่ค่ะ ทานแบบเม็ดอยู่ แบบเม็ดในกล่องนั้นมี 30 เม็ด ก็เริ่มทานมาเรื่อยๆ อาการที่ปวดก็ดีขึ้น ตอนนี้นะคะ กลับมาใส่รองเท้าส้นสูงได้เหมือนเดิม เดินเหินได้สบายมากเลย เดินขึ้นบันไดเนี่ยไม่มีเสียงกรอบแกรบอีกแล้วค่ะ ดีมากเลย สุดยอดมากเลย ชอบมากค่ะ ชอบดีบูก็เลยอยากจะบอกต่อนะคะ สิ่งดีๆแบบนี้สำหรับคนที่มีอาการปวดหัวเข่าเหมือนพี่อู้นะคะ ปวดหัวเข่าปวดตามข้อตามกระดูกต่างๆ ใช้ดีบูนดีแน่นอนค่ะ